ลูกๆทุกคนก็รักคุณแม่ค่ะ
ความสุขที่ท่านต้องการลูกๆทุกคนก็ควรจะสรรหามาให้
ปกติว่าแม่ก็ไม่ใช่ออกไปไหน พอมีกิจกรรมก็ดีประทับใจในการดูแลค่ะ
ผมออกทริปกับฮาวาวก็หลายครั้ง เวลาผมไปทำกิจกรรมฮาวาวผมก็ต้องเอาคุณแม่ไป นั่งรถมาก็หลายยี่ห้อนะฮะเขาบอกเขาชอบรถฮาวาว
นั่งดีมาก เรายังบอกลูกชายเลยว่ารถคันนี้เรารักมากเลยฮาวาดีมาก
ลูกๆทุกคนก็รักคุณแม่ค่ะ ก็อยากให้คุณแม่อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของเราไปนานๆ
ท่านก็มีความสุขทุกวันก็ได้การท่องเที่ยวไปมามีพี่ชายที่ใช้รถฮาวาอยู่ท่านก็ประทับใจนั่นก็คือส่วนหนึ่งของความสุขของท่านนะที่ได้นั่งรถสบายความสุขที่ท่านต้องการเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกๆทุกคนก็ควรจะสรรหามาให้ก็เป็นการตอบแทนที่ท่านได้เลี้ยงดูมา